ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็คือจะเป็นคลิปแรกเลยนะคะ ตั้งแต่เปิดปีใหม่มานะคะบ๊อกไฟมี วิดีโอพิเศษนะคะบ๊อกไฟนะคะจะลองนำเค้ก1ปอนด์นะคะ ไปแช่ไว้ในตู้โชว์เค้กเคาน์เตอร์ฐานสแตนเลสหน้ากว้าง 90 เซนนะคะ รุ่นใหม่ของร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเค้ก1ปอนด์เนี่ยสามารถวางไว้ในตู้โชว์เค้กเคาน์เตอร์เนี่ยได้ทั้งหมดกี่ก้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในวิดีโอกันเลยค่ะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะบ๊อกไฟนะคะ ได้ทำร้านเบเกอรี่จำลองมาด้วยค่ะ ว่าถ้าตู้โชว์เค้กแบบนี้นะคะ อยู่ในร้านเบเกอรี่นะคะ จะออกมาเป็นรูปแบบไหนค่ะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากไปดูตู้โชว์เค้กใบนี้ใกล้ๆกันเลยนะคะ
ค่ะ ตู้โชว์เค้กใบนี้นะคะ เป็นตู้ฐานทำจากสแตนเลสนะคะ แล้วก็ชั้นวางกระจกนะคะ มีไฟทั้งหมด ในตู้นะคะ ทั้งหมด 3 เส้นนะคะ ด้านบนสุดแล้วก็แต่ละชั้นนะคะ แล้วก็ ขอบของตู้ใบนี้นะคะ เป็นสีดำค่ะ รวมถึงพื้นด้านล่างด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นบานกระจกสไลด์นะคะ แล้วก็มีตัวโชว์อุณหภูมิดิจิตอลนะคะ แล้วก็มีตัว ไล่ฝ้านะคะ มีปุ่มไล่ฝ้า แล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องกับเปิดไฟเนี่ยแยกออกจากกันราคา 25,000 บาทค่ะ
และถ้าเพื่อนๆนะคะที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะคะ สนใจตู้โชว์เค้กวางบนเคาน์เตอร์หน้ากว้าง 90 เซนตัวนี้นะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามออนไลน์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0634349544 ค่ะ หรือทาง LINE ID พิมพ์ตัวแอดแล้วก็โมเดิร์นคูลพิมพ์เล็กนะคะ เรามีหน้าร้านที่กรุงเทพสาย2 กรุงเทพสาย3 นนทบุรี แล้วก็กาญจนบุรีนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าในต้นคลิปค่ะบ๊อกไฟนะคะ ได้เตรียมร้านเบเกอรี่จำลองมาให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ ว่าถ้าเรานำตู้โชว์เค้กอันนี้นะคะ ไปวางไว้ในร้านเบเกอรี่ของเรานะคะ จะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะ เพราะว่าตู้โชว์เค้กอันนี้มันเป็นตู้โชว์เค้กสำหรับวางเคาน์เตอร์นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ทุกคนบ๊อกไฟทำแบบจำลองร้านเบเกอรี่มานะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าเวลาเรานำตู้โชว์เค้กวางบนเคาน์เตอร์นะคะ ไปไว้ในร้านของเรานะคะ จะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ ก็จะเป็นเหมือนในวิดีโอนี้เลยค่ะ ก็คือเรามีเคาน์เตอร์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ลดระดับเคาน์เตอร์ แล้วก็วางตู้โชว์เค้ก ลงไปแบบนี้นะคะ ในคาเฟ่อันนี้นะคะบ๊อกไฟนะคะ ออกแบบมาเป็นในสไตล์อบอุ่นค่ะ เป็นโทนสีน้ำตาล แล้วก็โทนสีขาวนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ตู้โชว์เค้กของเรานะคะ ที่มีขอบสีดำนะคะ แล้วก็ฐานสแตนเลสค่ะ ดูโดดเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็ไฮไลท์อันนี้นะคะ ที่บล็อกไฟนำมาเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ ก็คือร้านนี้นะคะ ร้านคาเฟ่นะคะ ก็สามารถมีห้องประชุมได้ค่ะ เป็น option เสริมให้ลูกค้าของเรานะคะทุกคน